แม่ยังอีกบัดนี้พี่น้อง รถเพิ่นเพิ่นเอามายังเนี่ย ฮะ มันสิเปื้อนไหม มันไหลลงคือเก่า ปลุกน้องนี่นาค่ะพี่น้อง ตื่นไปบุ นี่นา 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 เพิ่นตอนนี้หน่อย นี่นาคะ นี่เขาจะแห่แล้วเร็วๆ เนี่ยอาตูดเอารถมาแห่แล้วเนี่ย ฮะ เอ๊ะ เอา ย่าก็จะไปลีย่าก็จะไปไหนแม่ เขาจะแห่ต้นเงินที่เรา ไอเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ก็ไปล้างหน้าสิ วันนี้พี่เก๋ก็ไปวัดคนเดียวเพิ่งกลับมาเนี่ย มามาไปล้างหน้ามา ปากแดง ใจบาย วิธีการล้างหน้าของน้องนีน่านะคะ เสร็จแล้วใช่ไหม แม่ หากินง่ายด้วย โอ้ เช็ดหน้าแล้วไม่แปรงฟันเหรอ ฮะ ไม่แปรงฟันเหรอ <laughs> ลืมป่ะนะ ไป
ที่บ้วนปากหนูอยู่ไหน
อืม
มันจะบ้วน บ้วนเหมือนของพี่เก๋อะ หนูใช้ยาสีฟันบ้วน
เหรอ
ใช่ เนี่ยใช้ยาสีฟัน
รีวิวให้ FC ดูหน่อย
อันนี้ไม่ใช่ของเก๋แต่ว่าเก๋เนี่ย
อ๋อใช้ยาสีฟันบ้วนปาก เหรอ ทำยังไงอ่ะ ทำไมหนูไม่ใช้แปรงล่ะคะ ฮะ ทำไมไม่บีบใส่แปรง <laughs> วิธีแปรงอย่างนี้เหรอ ใช้ยาสีฟันบ้วนปากพะนะ มันมีของเด็กด้วยนะ ยาบ้วนปาก เดี๋ยวพี่เก๋จะพาไปซื้อ วันนี้มีแต่คนถามหานี่หน้าไม่ไปวัดน่ะ
ป้าหน่อยบอกว่าไม่ต้องไปปลุกเหรอ
ฮะ
ป้าหน่อยบอกว่าไม่ต้องไปปลุกเหรอ
ก็พี่เก๋มาปลูกนี่หน้าแล้วรอบหนึ่งนี่หน้าไม่ได้ยินเหรอ
หนูนอนไปเลย
นอนเตยเวย ไปทาแป้ง ย่าแต่งตัวสวยแล้วนะ จะไปแห่
สวยมากเลยใช่ไหม ปากแดงเจยเว้ย
ป๊าดลิฟต์พอดีจริงๆ อันนี้ห้องน้องนีโน่ค่ะ ขออนุญาตบุกบ้านพี่พรนะคะ <laughs> อันนี้รูปภาพเพิ่นแต่พี่น้องก็จะวาดมาให้เพิ่น FC วาดมาให้นะคะ ปิดเครื่องเคลียร์ใจเกือบฮักแฟนเขาหน่อยใจแม่ย่า เจ็บใจไอ้เก็บไปฮักไปซ่อมใจในกรุงผ่าเซ็ดแพ้ใจนางเอกอกหักหลบหนี้หรือหนีกิ๊ก แฟนเก่าสารคามวอนลมสัญญารักนะคะ อัลบั้มปิดเครื่องเคลียร์ใจ พรนะคะ เสร็จหรือยังคะ
ไปปลูกแม่นะ
มัดใหม่เลย
ยาน
ว้าวจะมาใส่สีเดียวกันเหรอ ฮะ
ใส่ลายเลยนะ
ลายดอกไม้
ลายดอกไม้
แล้วจะไปทำอะไรทีนี้
เอายาง
เอายาง
ใช่ ไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปอะ
ถ่ายคลิปค่ะ หวีก่อนสิ หวีก่อนมันจะไม่เป็น
มีตรงไหน
ไม่มีหวีเหรอ
อ้าว เขาแห่ไปยัง
กำลัง อันนั้นรูปใครอยู่ข้างหลังอะ
หนู
น่ะ
ลูกหนู
อะไรนะ
ลูกหนู
ลูกหนู
เฮ้
แม่ยังไม่ตื่นเหรอ เสร็จยัง อันนี้คือแต่งหน้านอนหรือว่ายังไงปากแดงเจเวอยู่
ทาลิปอันนี้
ไหนรีวิวให้ลูกค้าดูหน่อย อันนี้ซื้อมาจากไหนคะ
ร้าน20
ร้าน20ไหนพี่เกดลองทาดูสิ มันจะแดงจริงๆไหมอ่ะ
พี่เกทาแรงนะโคตรง่าย
อ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วมันหัก
ทำไมเอาขึ้นสูงอ่ะ หักซ้ำเอาลงเอาลง
เห็นไหมบอกแล้วมันหักไง
เอาหมุนขึ้นอีกมัน หมุนขึ้นอีกมันสูงโพด ก็
เห็นไหมตรงนี้แดงเลยพี่เก๋ตรงนี้แดง ทาไปเรื่อยๆมันก็แดงเอง
เป็นรีบเปลี่ยนสีเหรอ
แล้วตรงนี้หนูจะทำยังไง
เอาไว้อย่างนั้นแหละมันสวยละปะ
สวยเหรอ เดี๋ยวกินมาติดดีกว่าเป็นหัวเทพีเสรีภาพเลยเนี่ย
เหมือนอะไรนะ
เทพีเสรีภาพ
เทพีเสรีภาพเป็นยังไงอะ
หัวแหลมแหลม
โอ้
เทพีเสรีภาพ ต้องติดไม่ติดไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เสร็จละ
ปิดประตูด้วยค่ะ ยังวันนี้ไม่ยังวันนี้ <laughs> ไม่ยังวันนี้ มาเก็บผักบุ้งก็ได้ฟ้อนวันนี้เอา เอื้อยคุณพ่อสงกรานต์ค่ะ <laughs>
นูนอ้อมแก้วของเราครับ
ไม่ยังเพิ่นประกาศอียังน่ะ เอามาเต้นก็บรรยากาศเนี่ย
เพราะว่ายอดขึ้นไปสี่แยกมันก็ได้
โอ้ยเก็บผักแบบม่วนๆพี่น้องเฮิบเฮิบเฮิบ <laughs> ป้าผักบุ้งแม่เก็บอยู่ไสเนี่ย
บึง
ป้างามคัก คุณน่ะ เฮิบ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 
เอาไป เอาใหญ่ไปสูงตัวนี้ เอาจวดจวดไม่ป้าจวด ยอดมันถึงพิษ
รถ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 
เป็นตัวยอดมาก
เต้นกองไว้แม่นบ่เนี่ย เต้นกองไว้แม่นบ่ โอ้จะบ่ไปแห่น้ำหมู่บ่ไปบ่
แห่หยัง
แห่ตอนเงินอันที่เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดน้ำผ่านเมื่อวานนี่เด้หลังคาวัดนี่
โอ้แห่ไปวัดเนี่ย
เออ ไปเอาไปไว้จังมาแห่ หลวงพ่อเพิ่นบ่อยู่เด้ตอนเพ็ญแห่ตอนนี้ น่ามา
เป็นเงินเดือนคนทำบุญครับ
ได้รับงานอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ค่ะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเดี๋ยวเก๋ไปเคลียร์ ยอดที่พี่น้องโอนมาสมทบก่อนค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกที่นะคะว่ายอดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ยังครับพอต้องสุด
คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องหมอลำเก๋สุตาด้วยนะคะ
ตอนนี้คนกำลังติดตามเพิ่มเยอะเลย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย